คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก 45 OVER ทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้พี่หมามีฟุตบอลมานำเสนอสำหรับสกอร์สูงแรกนะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิป VIP ประจำวันที่ 18 เดือน 964 นะครับ เป็นคลิป VIP เฉลยนะครับ คนที่จะได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มสำหรับ VIP เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้เนี่ย @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และของเดือนนี้เนี่ยพี่หมาไม่ได้ขึ้นตารางนะ เพราะว่าฟอร์มตกมากเลยอยู่โซนหนีชั้น อยู่โซนหนีตกชั้นเลยต้อง ออกจากตารางมาก่อนเพื่อลดความเสี่ยงของสมาชิกนะ และตอนนี้เนี่ย ทาง 45 นาทีเนี่ยมีการเปิดบริการรูปแบบใหม่แล้วนะครับ ครอบคลุมผู้ที่ต้องการที่จะซื้อรายวันนะ เพราะวันไหนซื้อวันนั้นนะครับ เราเปิดแล้วนะครับ เพียงในราคา 15 บาทต่อวันเท่านั้น และทางเราเนี่ยจะคัดคู่ที่ดีที่สุดเนี่ยจำนวน 5 คู่ต่อวัน เช่น VIP 1 2 และผลงานพี่เสือนะ ที่มีผลงานที่ดีที่สุดอันดับ 1 2 3 นะครับ และตอนนี้เนี่ยทางเราเนี่ยมีการเปิดระบบทดลองซื้อขายผ่านทางแอดมินแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยสมาชิกเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้เลยนะ สั่งซื้อได้ทุกวัน และเดือนตุลาคมที่จะถึงเร็วๆนี้เนี่ยทางเราเนี่ยจะมีการเข้าใช้หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ สมาชิกสามารถฝากเงินผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลย เพื่อซื้อสื่อทัศนะ และพร้อมใช้วันไหนเนี่ยสมาชิกก็ค่อยกดซื้อได้เลยนะครับ และเมื่อเว็บไซต์เสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ยทางทีมงานเนี่ยจะมาแนะนำการใช้งานอีกครั้งแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ และสุดท้ายนี้เนี่ยก็ขอให้สมาชิกเนี่ยสั่งซื้อผ่านทางแอดมินได้แล้วนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าสั่งซื้อผ่านทางแอดมินได้แล้วนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยแอดไปได้เลยครับ @over168 @over168 ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้พี่หมาขอไปฟุตบอลไทยลีกนะ มาไวเลย คู่บุรีรัมย์เนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนเชียงใหม่นะครับ เตะเวลา 6:30 ของเวลาไทยนะ ซึ่งบอลไทยลีกเนี่ยเพิ่งแข่งขันได้แค่ประมาณสัก 2 นัดนะเพิ่งเปิดนะอ๋อเฮียหมาเกือบลืมเลยว่า ในคลิปของเฮียหมาเนี่ยมีโปรโมชั่นนะครับเฮียหมาเนี่ยจะมีโปรโมชั่นเป็นรูปภาพบาร์โค้ดนะที่มีน้องหมาใส่แว่นนะครับจะอยู่ในคลิปของเฮียหมาเนี่ยนะครับ สมาชิกคนไหนเนี่ยที่เห็นรูปภาพน้องหมาที่ใส่แว่นนะ สามารถแคปหน้าจอสวนตรงนี้นะ เพื่อไปเป็นส่วนลด 50 บาทในการสมัครสมาชิกรายเดือนเลยนะครับ แนะนำรูปภาพตรงนี้เนี่ย พอเราแคปรูปภาพเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอารูปภาพพี่หมาเนี่ยที่ใส่แว่นเนี่ย ไปแจ้งใน LINE แอดมิน 45 OVER นะครับ เน้นย้ำว่าไปแจ้งที่ 45 OVER นะครับ เพื่อเป็นส่วนลดจำนวนเงิน 50 บาทในการเข้าสมัครสมาชิกรายกลุ่มนะครับ ก็ วันนี้นะก็ขอไป ไทยลีกนะคือบุรีรัมย์เนี่ยเตะไปแล้วทั้งหมด2นัดนะชนะ1เสมอ1นะครับยังไม่แพ้ใครกดประตูคู่แข่งได้ถึง3ประตูนะแล้วก็เสียไป1ประตูเก็บได้4คะแนนในขณะที่2บุรีรัมย์เนี่ยผมได้มีโอกาสนั่งดูมันเล่นนะถือว่าเล่นโอเคนะทำเกมรุกแต่ว่านัดแรกเนี่ยที่เสมอมาเนี่ยคือยังแบบไม่ค่อยเข้าร่องเข้ารอยอ่ะแต่นัดที่2เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะ ส่วนเชียงใหม่เนี่ย ทีมเยือนเนี่ยเตะไปทั้งหมดก็2นัดเหมือนกันก็เสมอ1แพ้1นะ กดประตูคู่แข่งไปถึง3ประตูเสียถึง4ประตูเก็บได้1คะแนนรั้งอันดับที่13นะครับซึ่ง2ทีมนี้เนี่ยผมบอกไปเลยว่า มันเป็นทีมที่เล่นมันเอามากๆนะครับคือ2ทีมเนี่ย คือยังไงอ่ะเป็นทีมที่ว่ากล้าได้กล้าเสียยิงได้แล้วก็พร้อมจะเสียได้เหมือนกันนะ สถิติของบอลคู่นี้เนี่ยเจอกันย้อนหลังทั้งหมด1นัดนะเมื่อปี 2019 นะเป็นฟุตบอลรายการบอลถ้วยนะก็เป็นบุรีรัมย์เนี่ยเสมอไป 1-1 นะครับวันนั้นเนี่ยแต่วันนั้นเนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยต่อถึง2ลูกนะ แต่เอาชนะเชียงใหม่ไม่ได้แล้วก็สกอร์วันนั้นเนี่ยมีสกอร์ให้เราเห็นตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับแต่บุรีรัมย์เนี่ยไม่สามารถเอาชนะเชียงใหม่ได้กับเรทราคาที่ต่อถึง2ลูกแต่ว่ามันเป็นบอลถ้วยนะวันนั้นเนี่ย ก็ราคาวันนี้เนี่ย เป็นบุรีรัมย์นี่แหละมาต่อ 1.5 นะครับราคาแรกเริ่มเนี่ยจ่ายน้ำ 0.88 ให้รองทีมหลังบ้านเชียงใหม่เนี่ยจ่ายน้ำ 0.93 ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยเปิดมาที่3ลูกนะครับจ่ายสูง 0.83 จ่ายต่ำ 0.98 ส่วนราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ 1.40 ให้พูเสมออยู่ที่ 4.50 และให้พูทีมเยือนชนะ 6.50 นะครับ ซึ่งราคาพูตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าภาษีของบุรีรัมย์เนี่ยดีกว่านะครับแต่ไม่รับประกันว่าจะชนะขาดหรือไม่นะเพราะว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยของราคาพูเนี่ยมันยังไม่ขาดสำหรับบอลที่ออกราคามาแบบนี้นะแต่เจ้าเนี่ยให้ความสำคัญกับเจ้าบ้านมากกว่าหลังบ้านอยู่แล้วแหละแต่เรทราคาพูแบบนี้เนี่ยมันเป็นแนวออกคล้ายๆลูกควบลูกครึ่งกึ่งลูกครึ่งนะผมบอกเลยเรทราคาเนี่ยคือมันยังไม่ชัวร์นะครับ และราคาปัจจุบันเนี่ย ก็ไหลให้บุรีรัมย์ต่อไปที่ 1.75 และไหลขึ้นและจ่ายน้ำ 1.0 ให้รองหลังบ้านจ่ายน้ำ 0.80 ส่วนราคาสูงเนี่ยยังปกติที่3ลูกจ่ายสูง 0.83 จ่ายต่ำ 0.98 และราคาพูเนี่ยให้เจ้าบ้านชนะ 1.30 ให้พูเสมอหนีไปที่ 4.75 และให้พูเชียงใหม่ชนะ 8.0 นะครับ ซึ่งถ้าดูจากพูตรงนี้อีกรอบนึงแล้วนะครับเจ้าเนี่ยพลิกมาให้ความสำคัญกับบุรีรัมย์แบบเต็มตัวแล้วนะหรือที่เรียกสั้นๆง่ายๆว่าเจ้าเอาจริงจังเลยกับเจ้าบ้านเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือมันจะต้องมีประตูเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเนี่ยส่วนเรื่องการที่ใครจะชนะ ว่าจะขาดหรือไม่หรือชนะไม่ขาดหรือชนะขาดเนี่ยก็ตรงนี้มันเป็นเรื่องในสนามแล้วนะครับและผมมองว่าการจ่ายค่าน้ำของทั้ง2ทีมนี้เนี่ยผมมองว่าเชียงใหม่มาสู้นะครับคือน่าจะแลกกันมันนะสำหรับวันนี้ ส่วนราคาสกอร์สูงแรกเนี่ยเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะจ่ายสูง 0.93 จ่ายรอง 0.89 และแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ย ให้บุรีรัมย์เนี่ยมาต่อครึ่งลูกจ่าย 0.78 ให้รองเจ้าบ้าน 1.06 และราคาปัจจุบันที่ผมเช็คล่าสุดเนี่ยตอนนี้เนี่ยไหลให้บุรีรัมย์ต่อครึ่งครบลูกแล้วแต่ว่าจ่ายน้ำล้นแล้ว ส่วนผู้เสมอเนี่ย เปิดมาที่ 2.54 ให้ภูเจ้าบ้านชนะครึ่งแรกอยู่ที่ 1.74 และให้ภูหลังบ้านเชียงใหม่เนี่ยชนะครึ่งแรกอยู่ที่ 6.76 นะครับ ส่วน 6 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเนี่ยปี 2021 เนี่ยที่เล่นในบ้านเนี่ย คือย้อนหลัง 6 นัดหลังสุดเนี่ยที่เล่นในบ้านนะบุรีรัมย์เนี่ยชนะ1ชนะ 5 เสมอ 1 ไม่แพ้ทีมไหนเลยนะกดประตูในฐานะเจ้าบ้านเนี่ยถึง 11 ลูกเลยนะและก็เสียแค่ 1 ลูกเท่านั้นนะครับเน้นย้ำว่าบุรีรัมย์เนี่ยเสียแค่ 1 ประตูเท่านั้นคือเฉลี่ยเวลาการเล่นในบ้านบุรีรัมย์เนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยยิงประตูคู่แข่งเนี่ยนัดละ2ประตูเลยนะ ส่วนทีมเยือนเนี่ย เชียงใหม่เนี่ย นัดหลังสุดที่ออกเยือนในปี 2021 นะชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 กดประตูในฐานะทีมเยือนเนี่ย13 ประตูเลยนะและเสียเวลาออกเยือนเนี่ยถึง 7 ประตูซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบ 5-6 นัดหลังสุดของ 2 ทีมนี้เนี่ย ผมยังมองนะว่าน่าจะมีประตูนะจากบุรีรัมย์เนี่ยชัวร์ๆแล้ว1ลูกมีแน่นอน แต่ราคาที่เปิดออกมาเนี่ยผมยังมองว่าการจ่ายบุรีรัมย์เนี่ย ไม่ค่อยจะแบบ จะขาดเท่าไหร่อ่ะคือมันยังก้ำกึ่งกับราคาแฮนดิแคปกับราคาพูอ่ะ แต่ราคาล่าสุดเนี่ยขยับไหลต่อแฮนดิแคปก็จริงเนี่ยแต่เลือกที่จะนิ่งสูงต่ำเนี่ยผมมองว่าบุรีรัมย์น่าจะนวดเชียงใหม่ได้นะแต่เราอย่าลืมไปว่าเชียงใหม่เนี่ย สถิติในการออกเยือนของทีมนี้เนี่ย ยิงคู่แข่งได้ตลอดนะครับคือผมมองว่าการจ่ายลักษณะราคาอย่างนี้เนี่ยมาแบบไม่กลัวบุรีรัมย์แน่นอน แถมดีไม่ดีเนี่ยผมว่านะมีประตูจากเชียงใหม่ด้วยนะมียังพอมีลุ้นนะครับสำหรับคืนนี้เนี่ย ก็คืนนี้เนี่ย จากที่เราดูราคาแล้วนะผมคิดว่านะอยู่ที่ว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะยิงประตูใส่เชียงใหม่ได้ไหมนะลักษณะอย่างเงี้ยผมมองว่า บุรีรัมย์น่าจะทำได้นะกับเรทราคาที่แบกราคาถึงขนาดนี้และเชียงใหม่เนี่ย สถิติในการออกเยือนเนี่ยคือเสียประตูทุกนัดนะครับแล้วก็ยิงคู่แข่งได้ทุกนัดดีไม่ดีเนี่ยอาจจะมีประตูจากเชียงใหม่ด้วยแต่นัดเนี้ยอยู่ที่ว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะคมไม่คมเท่านั้นเองครับ ก็ผมมองว่านะการจ่ายราคาแบบนี้เนี่ยลุ้นประตูและเสียประตูทั้ง2ฝ่ายนะครับเพราะผมมองว่าการจ่ายของเชียงใหม่เนี่ยมาสู้นะครับก็วันนี้นะ ไปสกอร์สูงครึ่งแรกฟุตบอลไทยลีกนะครับบุรีรัมย์เปิดบ้านรับการมาเยือนเชียงใหม่เตะเวลา 6:30 นนะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ยตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับและใครที่อยากได้แบบทัศนะรายวันเนี่ยมีทั้งหมด5คู่ต่อวันเนี่ยแอดมาได้เลยครับ @over168 @over168 ที่เดียวเท่านั้นนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ